โอ้ไม่เคยเห็นแมงมุมตัวใหญ่ ปานนี้นี่ดูนี่ แมงมุมขยุ่มหลังคา ตัวใหญ่มาก โอ้ โหใหญ่ไหม โอ้ใหญ่เอากิ่งไม้อยู่เลยเนี่ยดูดิ โอ้แข็งแรงมากดักนกได้เลยนี่ โอ้ย ไม่ใหญ่ธรรมดานะครับนี่เป็น Spider-Man แล้วนี่ถ้าใหญ่ขนาดนี้ โอ้ตัวใหญ่มาก Spider-Man โอ้ย นี่ มันปล่อยใยออกมา โอ้โห โอ้ใหญ่ใหญ่มากดูดิ มองไม่เห็นเดินติดหน้าเลยนะ ใหญ่มันใหญ่มาก Spider-Man โอ้โหตัวใหญ่ โอ้แมงมุม แมงมุมยักษ์ ตัวใหญ่จังเลย โอ้ใหญ่มาก โคตรใหญ่เลยอ่ะ กินนกได้เลยนะเนี่ย แมงมุม หนึ่งขา สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดโอ้ย ดูใหญ่เขาใหญ่มาก ดักนกกินเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ดักแมลงนะอย่างนี้ น่ากลัว โอ้โหกินอะไรวะเนี่ย เอีย ว้าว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  ตัวใหญ่จริง ใหญ่มาก ตัวน่ากลัวเลยครับ แมงมุมยักษ์